现在现在 ตอนนี้ ตอนนี้ 当时当时 ตอนนั้น ตอนนั้น 当下当下 ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ 当天当天 วันนั้น วันนั้น 此刻此刻 ขณะนี้ ขณะนี้ 以前以前 ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ 刚才刚才 เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ 之后之后 หลังจากนั้น หลังจากนั้น 常常常常 บ่อยบ่อย บ่อยบ่อย 等一下等一下 รอสักครู่ รอสักครู่。